คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมมาพบเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของตําบลยุปโปอําเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะกับการที่นําวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นต้นคราค่ะเชื่อว่านะคะหลายๆคนก็คงจะไม่รู้จักแล้วล่ะคะ่ะว่าต้นครามันมีหน้าตาเป็นอย่างไรและเราเอาต้นคร้านี่แหละมาทําอะไรบอกเลยก็ได้ค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูงานจักสานต้นคร้านะคะถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของพื้นที่ท,ที่นี่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราไปกันที่ ตำบลยุปโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลากันเลยค่ะ วันนี้นะคะพาคุผู้ชมมารู้จักกับต้นคราต้นคราเป็นพืชล้มลุกประเภทเดียวกับหญ้าแต่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นนั่นก็คือความเหนียวลำต้นสูงและก็ยาวเปลือกมีความเหนียวทนทานมีลักษณะคล้ายกับหวายเหมาะมากกับการนำต้นครามาทำการจัดสารเช่นเดียวกันค่ะที่บ้านอุเสตําบลยุโปโอําเภอเมืองจังหวัดยะลาชาวบ้านที่นี่อย่างปจิมดอชายวัย78ปีที่ยังคง นำต้น้ามาทำการจักสารเป็นเสือ้อเป็นอาชีพยามว่างให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่นี่ค่ะซึ่งก็ได้ไปเก็บต้น้าที่อยู่ริมคลองของชุมชนมาทำการจักสารได้ทั้งรายได้และก็เป็นการทำกิจกรรมยามว่างให้เกิดประโยชน์ไม่เหงาและก็เป็นการออกกำลังกายอีกหนึ่งวิธีของปอจิบมูดอด้วยค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่ตําบลยุโปนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์งานจากสารจากต้นคราใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ได้อยู่กับปอจี้เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะปอจี้สวัสดีครับนะคะปอจี้ขะอันนี้ที่พี่ส้นถืออยู่เขาเรียกว่ากระกระต้นคราหรือต้นกล้ากระกระต้นกล้าต้นต้นกล้าต้นกล้าใช่ไหมคะไม่ใช่ต้นคราใช่ไหม ต้นค้าต้นค้าอันนี้นะคะคือต้นค้าที่เราเห็นอยู่นี่ใช่ไหมนี่จะเป็นอย่างนี้นี่ต้นมันเอาไปทําอะไรปอจิ๊นเอาไปทําอะไรคะไปทําอะไรสารสารจักสารเป็นเสือใช่ไหมคะแล้วปอินทมานานแล้วยังแต่แรกก็ทำนานแล้วทำมานานแล้วแล้วก็หยุดไปหรอคะ แต่พี่ซ้นเชื่อค่ะว่าคุณผู้ชมคะหลายๆคนหลายท่านอาจจะสมัยใหม่เยะว่าแต่หลายคนเลยพี่ส่อนก็เพิง่งเพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่าต้นคล้ามันหน้าตาแบบนี้<อ>แล้วสามารถเอามาจากสารได้ใช่ไหมคะแล้วเราเลือกต้นยังไงคะที่แบบว่าจะไปสารต,ต้นอันนี้อ่านี้ได้ได้ นี่ก็ได้มันมันแก่แล้วคะหรือว่าเอาเอาแบบต้นมันแก่แก่อ่าแก่แล้วต้นค้านี่ก็คือมันมันมีมานานแล้วใช่ไหมคะของพื้นที่ที่นี่ค่ะมีนานแล้วอ๋อมีนานแล้วแล้วทําไมถึงคิดมาแปลรูปมาเป็นงานจักสานต้นค้าคอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนพ่อแม่ผมเนี่ยอ๋อคือทํามาตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นต่อรุ่นแล้วแล้วก็หยุดไปหยุดทำไมถึงหยุดไปอ่ะ อันนี้แล้วก็คล้ายเหมาะมากอ๋อมันมีผลิตภัณฑ์เยอะก็เลยหยุดไปแล้วพอตอนนี้ก็อยากจะแบบสืบสารอนุรักษ์ก็เลยมาทําเริ่มทําใหม่ใช่ไหมคะยากไหมคะมันแตกต่างกับพวกจักสารกระจูหรือว่าน้ําเตยน้ําอะไรเนี่ยมันง่ายง่ายอันนี้ง่ายเหรอโอ้คุณผู้ชมันนี่ง่ายแล้วเนี่ยพอเราตัดอย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปทําอะไรต่อคะไปท พาไปเอาเอาเปลือกมันออกเลยอ๋อเขาสารกับเปลือกเขียวๆนี่หรอคะ,ะอคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพี่ซ่อนแล้วก็ปจีนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันตัดต้นคล้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปทําวิธีอื่นๆกันต่อว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราตัดเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราพาไปาที่บ้านมีแล้วตัดได้ตัดอีกนิดนะ,ะโอเคคะ่ะ ที่เราไปเก็บต้นคราจากริมคลองไหมเมื่อกี้ริมคลองนะคะป้จิขาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราก็จะมาทําโดยการผ่าซึ่งป้จีจะใช้มีดพ่านี่แหละผ่าให้มันเป็นแบบเล็กบวกอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ผ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ป้จิ้ทำให้ดูค่ะคุณผู้ชมคะเอาผ่าเลยป้าจิ้คผ่าเลยนะคะโอเคผ่าปุ๊ความยาวพี่ส้นดูอยู่ที่ประมาณน่าจะ1ฟุตนะคะหฟุตได้หนึ่งมัด ขอผ่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวป๊อปี่เอาเนี้พี่ต้นดูก่อนไอตัวนี้นี่คุณผู้ชมไอตัวนี้คือเป็นตัวช่วยพี่ป๊อปซี่ทำเองก็เรียกว่าเป็นแบบปัจจัยใช่ไหมคะแล้วก็ใส่ลงไปใน,ใ,นใส่ลงใส่ลงในที่เราผ่า<ๆ>แล้วก็ปุ๊บปุ๊บนะแล้วก็เราก็ดันดันเปุ๊บเลยนัน่นไงแล้วมันก็จะได้มาสี่เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะนี่คุณผู้ชมคะมันก็จะได้มาสี่เส้นแบบนี้แต่เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ซ้อนเห็นเมาะทำอยู่คือก็คือว่าเอาไอ้ตัวไส้สีขาวๆนี่ออกใช่ไหมคะไส้ออกเอ้าวเดี๋ยวให้มาะลองสาธิตดูคุณผู้ชมค่ะนี่เดี๋ยวเอาไส้ออกเอาไส้ออกออแล้วถ้าเราใช้มีดไม่ได้ไม่ได้คือเส้นเปลือกนี่มันจะขาดนะคะอ่าไม้อันนี้มันไม่แตกอ๋อ เ,เดี๋ยวเราให้ใหเมาะทําให้ดูก่อนอ๋อพี่เซาเข้าใจว่าถ้าใช้มีดเหลาเลยพรืดนี้มันยากกว่ายากแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวนะเราลองดูนะโอเคพอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเป็นยังไงคะนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วอ๋อนี่เสร็จแล้วก็คือว่าเอาไอ้เนื้อขาวๆออกให้หมด แล้วพอเราได้แบบนี้เสร็จเราทํายังไงต่อาตากแดดอ๋อ oh, ต้องไปตากแดดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม<ๆ>เดี๋ยวเราทั้ง3าคนค่ะปจีพิซซแล้วก็เมาะนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันเนี่ยเหลาให้มันได้แค่เปลือกของต้นคล้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดก,กันใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราทํากันเลย ความเก๋ของงานสารเสือต้นคา้ามองดูเผลๆก็คิดว่าเป็นการสารไม้ไผ่บ้างหวายบ้างแต่ที่นี่เป็นการสารเสือต้นคา้าที่ทํามาจากไม้เนื้ออ่อนขึ้นอยู่เป็นกอริมโคลนแม่น้ําใครจะคิดคะว่ามันจะสามารถนํามาสารออกมาได้สวยงามในฉบับของต้นคา้าที่สื่อถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในอดีตท,ที่ทุกบ้านต้องมีเสือราปูนอนเขาบอกคะว่าเสือราปูนอน จะทําให้เย็นสบายค่ะส่วนการนําต้นคราก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนําต้นครามาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็รีดให้เป็นเส้นนําไปตากแดดให้แห้งดีแล้วก็นํามาสารตามลวดลายตามใจชอบแค่นี้นะคะก็ได้เสือคราไว้ปูนอนหรือว่านั่งเล่นแล้วล่ะค่ะ พอเราตากแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะมาเป็นแบบนี้แบบข้างบนใช่ไหมคะพี่จีคะแล้วก็เรามาทําอะไรต่อคะอย่างนี้รีดรีดรีดก่อนรีดเพื่อที่ให้มันให้มันให้มันนิ่มด้วยแล้วก็มันก็จะเป็นลายเป็นล่องล่องอย่างนี้พร้อมที่จะสารใช่ไหมคะความยาวนี่เกี่ยวไหมคะยาวกี่อะไร ไม่แปดได้ก็คือว่าต้องให้มันความยาก็ต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราพอเรารีดรีดอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาสารกันปกติที่ใช้เวลาสารนานไหมอ่ะนานนะนานไม่ไม่หมายถึงว่าผืนหนึ่งเนี่ยค่ะผืนหนึ่งอทิตย์นหมายถึงไม่ถึงสองวันอ่าสองวันโอเคคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองหัดรีดกันแล้วพอเรารีดเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปสารกันอ ส่วนของขั้นตอนสารต้นขาใช่ไหมคะมีสูตรไหมคะป้าชิขากี่เส้นเนี่ยกี่เส้นคะกี่เส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดเก้าเส้นเหรอคะสูตรยังไงต้องสลับอันนี้สิบนะค่ะอันนี้สิบห้าเราใส่ตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นสิบห้าอ๋อหมายถึงว่า ทางนี้สิบเส้นทางนี้สิบห้าเส้นใช่ไหมคะแล้วก็ทํายังไงสาสเวลาเว้นหนึ่งเว้นสองยังไงคะเว้นสลับขึ้นลงงงไหมนี่เขาเรียกลายอะไรคะนี้มีมีชื่อลายไหมไม่มีลายกวพายครูอาจารย์ลายอะไรคะเ๋อแต่มันมีชื่อแหละใช่ไหมชื่อมีชื่อแหละ โอเคเดี๋ยวให้ให้ลองปัจปจ,จี้ลองสอนด,ดูคะ่ะกลับเว้นหนึ่งเว้นสองแบบนี่อะไรอะไรนะอันนีธรรมดาอันนี้ธรรมดามนี่มันก็จะออกมาเป็นแบบที่พี่ต้นนั่งนี่ใช่ไหมคะ นี่ที่พี่ต้อนนั่งอยู่นะคุณผู้ชมดสูสิพอเสร็จแล้วมันก็จะสวยนะเพราะมันจะเป็นเหมือนลายในตัวนะ <Yeah. S 1> พราะคราเหมือนกับที่เราทำนี่สีดูสีมันจะเป็นแบบเป็นร่องร่องพี่ก้อนเข้าใจแล้วแหละว่าทําไมเมื่อกี้ตอนที่ว่าเรา เขาเรียกอะไรนะเอาไอเนื้อขาวๆออกเนื้อของข้าวออกอันทำไมเราถึงไม่ใช้มีดเหลาเพราะถ้าเกิดว่าเราใช้มีดเหลามันจะไม่ออกมาเป็นลายอย่างนี้ไม่ออกอ่ะเราก็เลยใช้แบบภูปัญญาโดยการที่ว่าไปเอาออกกับไม้ใช่ไหมคะปักไม้แล้วก็รูดออกเนี่ยสังเกตดูค่ะคุณผู้ชมค่ะมันจะเป็นลายเป็นร่องเป็นเส้นนี่แหละความสวยของมันอยู่ตรงนี้แหละมันจะแตกต่างกับพวกหนานมเตยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะเพราะถ้าพวกเตยหนามอะไรเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นเส้นอย่างนี้ อันนี้สวยมากเลยโอเคเดี๋ยวเราซาดกันค่ะ เสือคราที่ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าสาตร์ครา ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่คู่กับการดำรงชีวิตของคนในชุมชนโดยการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มาทำการต่อยอดจนกลายเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับชุมชนมาแต่ช้านานแต่ด้วยยุคการเวลาเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเข้ามามีบทบ,บาทในชุมชนมากขึ้นแต่จะทำอย่างไรให้เสือคราติลังหายไปและไม่ได้รับความนิยมกลับมาเป็นที่ต้องการของทุกช่วงวัยและภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ยังคงอยู่ ให้คนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าด้วยเหตุนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก็ได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของช่องทางการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์เสือคราให้ภายนอกได้รู้จักและเห็นประโยชน์ของเสือครา โดยต้นคล้านะครับก็คือมันมีอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งซึ่งเป็นต้นทุนวัตถุดิบที่ดีนะครับเพราะว่าเราก็มีต้นทุนว่าที่อื่นไม่มีนะครับ2ก็คือคู่แข่งทางการตลาดเราไม่มีนะครับ <Yeah. S 2> ก็ยังมีช่องทางอยู่ซึ่งตอนนี้แถมเรายังมีองค์ความรู้อยู่ในพื้นที่นะครับทีส่สามารถสานต่อให้กับผูส้สูงอายุในพื้นที่สามารถทําเป็นอาชีพเสริมหลังจากทําการเกษตรได้นะครับ ก็ตอนนี้ในส่วนของการตลาดนะครับก็พยายามส่งเสริมให้ทางกลุ่มนะครับก็จะนําผลิตภัณฑ์นะครับไปขายที่ตลาดเกษตรนะครับตลาดนัดเกษตรที่จังหวัดเกษตรหลังสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็จะนําไปขายที่ตลาดประชารัฐนะครับคลองทรายในนะครับหมู่5นะครับตำบลยุโปแล้วก็จะส่งเสริมในรูปแบบการตลาดออนไลน์นะครับจำหน่ายผ่านช่องทาง a c e b o o k นะครับเพื่อให้บุคคลภายนอกสามารถมาซื้อสินค้าในตำบลยุโปได้นะครับผม เก็บมุมเราเก็บโดยทำยังไงคะปบจี้พับพับคล้าคล้าลงแล้วไปเส้นนี้คืออะไรคะเส้นไหวเส้นไหวออเอาไหวมาแล้วทำยังไงอ่ะเเป็นเราเลาเป็นเลาให้มันเป็นซซแล้วก็ไม่เราสอดยังไงคะก็คือว่าเนี่ยถ้าเราพับอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดใช่ไหมไม่หลุดแลโอเคแล้วทาแบบไหนนะโอ้สอดพับเก็บนัน นี่คุณผู้ชมอยากจะบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญานะดูสิกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยตั้งแต่ที่พี่ซ่อนดูมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่เราไปเก็บต้นคล้ามาเลย<ม>จากหนูริมคลองนูมันริมคลองมันเลยแล้วกว่าเราจะมาตากแห้ง<ม>กว่าเราจะมาสารกว่าโอ้ยกว่าจะเสร็จแต่ละผืนขายผืนเท่าไหรอ <500. S 1> ่อ, 500. อ่ะผืนน่าร้อยผืนห้าร้อยเนี่ยไซส์ที่นั่งนี้เลยใช่ไหมคะผืนห<อ>้าร้อยคุณผู้ชมใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูจนเสร็จเลย วันนี้เราได้เห็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านอุเสที่ได้นำภูมิปัญญาในการสารเสือค้ายังคงสารเสือค้าต่อไปเรื่อยๆแม้ว่าอายุก็มากขึ้นแต่ปอจิก็ยังคงสารต่อไปมันคือความสุขอย่างหนึ่งที่ปอจิได้ทำในทุกๆวัน ได้ใช้เสื้อค้าได้ขายและใช้เวลาว่างให้กลายเป็นรายได้มันคือความสุขที่ปจิต้องการมันคือความผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท,ท้องถิ่นที่มีมาแต่ช้านาน ช่องทางตอนนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักง,งานเกษตรอำเภอเมืองยะลานะครับที่เบอร์0836900060ได้ครับผมซึ่งตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ตารางเม็ดละ250บาทครับผมเป็นไง สำหรับวันนี้นะคะพี่ซอนค่ะพาผู้ชมนะคะมาพบเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลยุโปโอ,อำเภอเมืองจังหวัดยะลากับการที่นำวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นอย่างเช่นต้นคราที่เราได้พาผู้ชมไปเก็บมาตั้งแต่ริมคลองใช่ไหมคะจนมาถึงการจักสารแล้วก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์จักสารต้นคราของที่นี่ค่ะคุณปอจิค่ถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจอยากจะสั่งซื้อมีเบอร์โทรไหมคะไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรคะ่ะคุณผู้ชอมค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ต้นคล้าจากสารต้นคล้านะคะ<น>ที่นี่นเขาเรียกบ้านบ้านอุเสุเช<ะ>ใช่ไหมคะอยู่ในพื้นที่ของตําบลยุปโปอําเภอเมืองจังหวัดยะลาที่นี่ก็ยินดีคะ่ะอย่างน้อยนะคะเราก็ได้ช่วยการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของภูมิปัญญานั่นก็คือต้นคล้าน,นั่นเองเพราะปกติพี่ซ่อนคิดว่า เชื่อว่าคนรุ่นใหม่นี่แหละอาจจะไม่รู้จักแล้วว่าต้นครามันหน้าตาแบบไหนแต่วันนี้เราพักผู้ชมมาให้เห็นแล้วค่ะว่าต้นคราก็คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถนํามาจักสารได้และที่สําคัญเราก็จะได้ช่วยการสืบสารภูมิปัญญาให้คงอยู่ต่อไปค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ